สวัสดีครับ พบกับ NutSuwannate_Trains อีกครั้งนะครับ วันนี้วันอังคารที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมก็พามาแวะชมขบวน สี่สิบ ยามค่ำคืนครับ แต่ก่อนอื่นก็มีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ วิ่งผ่านก่อนนะครับ โดยผมมายืนถ่ายอยู่บริเวณสะพานพระรามห้าครับ
เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีครับ ขบวน สี่สิบ นะครับ รถด่วนพิเศษดีเซลราง ปรับอากาศนะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพครับ
อภิวัฒน์
กำลังจะผ่านสะพานพระรามหกนะครับ Special Express Rail Car Number forty from สุราษฎร์ธานี to Bangkok
To กรุงเทพอภิวัฒน์ เซ็นทรัลเทอร์มินอล
มาแล้วนะครับ
หลังจากนี้ครับก็คาดว่าจะต้องมาย้ายมาถ่ายมุมนี้นะครับสำหรับรถไฟสายใต้ครับ เนื่องจากถ้าถ่ายบริเวณจุดเดิมที่สะพานพระรามหกนะครับ มันจะอยู่ต่ำแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นครับ ก็ฝากกันสั้นๆแค่นี้ครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ